ก็ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ พอดีคลิปที่แล้ว เรา ได้เกริ่นไว้ว่านะครับว่า จะมีโปรเจกต์ต่อไปคือจะทำรถสไตล์ทัวริ่งนะครับ ก็วันนี้ ทำได้ประมาณ 90% แล้วนะครับ ก็จะเอามาให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ อันนี้ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าโปรเจกต์ต่อไปผมอยากจะทำรถสไตล์ทัวริง นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ อยากเอามาให้ชมกันครับ ผมอันนี้น่าจะทำเสร็จแล้วประมาณ 90% ครับ ยังเหลือกล่องข้างๆอีก ตอนนี้ใส่เป็นผ้าไปก่อนนะครับ เพราะว่างบยังไม่พอ นี่ครับ ก็จะเอามาให้ดูกันครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับคนงบน้อย มีรถแต่อยากเปลี่ยนทรง ไม่ต้องซื้อใหม่ครับ เราแค่แต่งนิดๆหน่อยๆเราก็ได้รถทรงใหม่แล้ว เพราะว่าแรกๆคันนี้จะเป็น ทรงสปอร์ตนะครับ เป็น CBR ตอนนี้ก็ เปลี่ยนโฉมแล้วครับ อยากจะบอกว่าขับสบายขึ้นมากเลยนะครับ ถ้าใคร อยากจะ เป็นสายเที่ยวนะครับ ขับรถสบายสบายชิวๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนทำทรงนี้ เลยนะครับที่จะให้ดูวันนี้คือ หลักๆเลยครับ เป็นชุดแฮนด์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เจาะแผงคอเอานะครับ ให้ช่างเขาเจาะแผงคอแล้วก็ใส่ตุ๊กตาแฮนด์แล้วก็ เลือกแฮนด์เป็นแฮนด์ผอมทรงกว้างนะครับ จะทรงประมาณนี้เลย ส่วนตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปจะเป็น ขายึดชิว ขายึดชิว จะมาพร้อมกับชิวตัวนี้ครับ เป็นชิว CB 500X แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นชิวของปีไหน เพราะว่าอันนี้ให้ช่างเลือกให้เลยครับ อันนี้ก็ จะมีชุดนี้นะครับจะมีแฮนด์ ตุ๊กตาแฮนด์เจาะแผงคอแล้วก็จะมีสายคลัตช์มาด้วย แล้วก็จะมี ขาจับชิวนะครับ เป็นแบบบาร์จับโทรศัพท์ได้ มีชิว ตัวนี้จะอยู่ที่ชุดนี้นะครับจะอยู่ที่ 3,000 บาท ทีนี้ผมก็จะซื้อ ที่จับโทรศัพท์ครับมาติดเพิ่มแล้วก็จะมีวัดโวลต์แล้วก็ชาร์จแบตในตัวได้ด้วยนะครับอันนี้ดีมากนะครับเดินทางไกล มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วไม่มีนะครับตัวนี้ ส่วนกระจกนะครับ100 กว่าบาทครับหาได้ใน Shopee แต่ว่ามันก็จะหลอกตานิดนึงนะครับอันนี้สำหรับคนงบน้อย นี่ครับจะเป็นทรงนี้ ตัวต่อไปครับเป็น การ์ดแฮนด์ การ์ดแฮนด์ตัวนี้จะหาได้ตาม Shopee เลยนะครับเป็นตัวถูก ผมรู้สึกว่าใส่ตัวนี้แล้วมันใหญ่โอเคดีนะครับแล้วก็ถูกด้วย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ200กว่าบาท แต่ถ้าใครอยากจะไปติดตัวแพงกว่านั้นที่เรียวๆนะครับอันนั้นก็สวยแต่ว่าผมว่าของผมเอาแค่นี้พอแล้ว ต่อมาชุดด้านหน้าครับด้านหน้าเราจะมารีวิวด้านหน้ากันเลย ตัวนี้ครับเป็น การ์ดไฟหน้า ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด ผมสั่งมากับช่างร้านเดียวกันคือบอกก่อนนะครับทั้งหมดที่ทำนี้คือ ร้านเดียวกันหมดเลย พี่เขาดูแลดีมากนะครับ การ์ดไฟหน้าตัวนี้ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ700 บาท นะครับเป็นพี่เห็นช่างเขาบอกว่าเป็นของ BM ตัวไหนไม่รู้นะครับ ก็คือสวยเลย แต่ว่ามันก็จะมีโผล่ตรงนี้มานิดนึงถ้าใครไม่ชอบก็สามารถไปตัดออกได้นะครับหรือหารุ่นอื่นๆมาใส่ได้นะครับโอเคเลย ตัวต่อมาครับ เป็นปากนกครับปากนกตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นสั่งอยู่ที่ 1,000 บาทครับ เป็นของ MT 07 หรือไม่ก็09นะครับอันนี้จำได้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ช่างเขาสั่งให้เหมือนกัน ก็เอามาตัวนี้ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเลยนะครับก็คือหาที่ยึดได้เลยจะมีตัวยึดน็อตด้านล่างนะครับ ข้างใน ใส่ง่ายๆครับ อีกตัวหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับตัวนี้เป็นตัวหลักเลยครับ ทั้งความปลอดภัยทั้งความสวยงามครับตัวนี้เป็น crash bar จากร้านเดียวกันครับตัวนี้อยู่ที่ 3,000 บาท จะทรงประมาณนี้ครับ จะอ้อมมาด้านหน้ารถแบบนี้นะครับ มันจะมีเหล็กเชื่อมข้างล่าง แล้วก็จะมาเป็นฝั่งนี้เหมือนกัน จะบอกเลยนะครับว่า crash bar เนี่ยนะครับมีประโยชน์มาก ผมสั่งมาแล้ว ให้น้องเอารถไปขับ แล้วน้องไปล้มมานะครับ ล้ม ตอนนั้นผมเห็นด้วยนะครับ จอดแล้วก็ล้มเสียงดังมาก แล้วรถค่อนข้างจะหนัก จะมีตำหนิแค่ตรงนี้ครับ กับตรงนี้ นอกนั้นรถไม่เป็นอะไรเลย มีประโยชน์มากครับ ความปลอดภัย แล้วก็สวยงามด้วย ประโยชน์ของมันเนี่ยครับ แล้วก็ซื้อสปอตไลท์มาจับแบบนี้ สวยครับ crash bar เราก็หาสปอตไลท์มาจับแบบนี้นะครับ มีประโยชน์หลายอย่างครับ ทีนี้จะมารีวิวความไม่เอาความสว่างดีกว่า เปิดให้ดู พอใช้ได้นะครับ สปอตไลท์ตัวนี้ข้างบนผมจะใช้เป็นหลอด 3 ดวงแบบนี้ข้างล่างเป็น 1 ดวงนะครับ ข้างล่างนี้ผมจะใช้ก็ต่อเมื่อทางมืดไม่มากนะครับ ก็คือตามทางดำทั่วไปที่ยังพอมีแสงสว่างอยู่จะใช้ตัวเล็กนะครับ แต่ถ้าทางมืดๆมากๆ ผมจะใช้เป็นตัวใหญ่จะสว่างมากครับ อันนี้จะให้ดูแสงก่อนครับ สวิตช์ผมจะแตะ ผมจะต่อเป็นแยกนะครับ 2 สวิตช์ตัวนี้ แต่เดี๋ยวผมขอสตาร์ทก่อน สวิตช์ผมจะต่อแยกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็ก จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือเปิดเฉพาะตัวเล็กนะครับ แสงโอเคนะครับ แต่ตอนนี้เปิดในที่สว่างมันก็จะไม่ค่อยเห็น แต่ว่าเปิดในที่มืดนี่รับรองว่าโอ้โหเพียงพอแน่นอนครับสำหรับการขับขี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ เปิดพร้อมกันจะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ตัวข้างบนนี้จะสว่างมากเลยนะครับ ถ้าเปิดเวลามืดๆนี่รับรอง ประมาณ 50-60 เมตรนี่คือเห็นชัดมากเลยนะครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำจะเป็นสีเหลือง ผมจะต่อเป็นไฟเหลืองนะครับ เป็นไฟต่ำ ตัวนี้จะถ้าเป็นไฟสูงก็จะเป็น ไฟสีขาวแบบนี้นะครับ ก็ตัวล่างก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเปิดไฟสูงก็จะเป็นสีขาว ตัวนี้จะสว่างมาก แนะนำถ้า ไม่จำเป็น ถ้าไม่มืดมากไม่ต้องเปิดครับ เพราะว่ามันจะแยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับ ไม่โอเคเลย <laughs> ต่อไปครับจะมาดูด้านหลัง ตัวนี้ครับ อันนี้จะขอให้ดูแหลกก่อน แหลกผมจะใช้เป็นแหลก SSS นะครับ ตัวนี้สั่งใน Shopee ประมาณ ไม่เกิน 800 นะครับ แล้วก็จะมีกล่อง ข้างหลังครับ กล่องข้างหลังนี่ ประมาณ 45 ลิตร อยากจะบอกว่าจุของได้แบบเพียงพอมากสำหรับการเดินทางนะครับ ใส่ของได้เยอะมาก ตัวนี้ 45 ลิตรก็ไม่ราคาไม่เกิน 800 บาทเหมือนกัน แล้วก็จะมีนี่ครับ กระเป๋าข้าง กระเป๋าข้างนี้ก็ ในแอปส้มเหมือนกันครับ ไม่แพงเป็นกระเป๋าผ้านะครับ สามารถ ขยายขนาดออกมาได้อีก แต่ว่าของผมแค่นี้ก็พอดีแล้วครับ รู้สึกว่า ไม่ค่อยได้ใส่ของครับ อันนี้ใส่เอาทรงเฉยๆ <laughs> ก็คือของหลักๆจะอยู่ที่กล่องใบใหญ่นะครับ ก็กล่องแบบ ไอ้กระเป๋าข้างเนี่ยจะใส่เป็นของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆครับ เบาๆ จะไม่ให้รับน้ำหนักมาก เพราะว่า เป็นแค่ กระเป๋าผ้านะครับ ก็คือ ถ้ามีงบก็จะไปเปลี่ยนเป็น พลาสติกก่อนเป็นกล่องพลาสติกดีๆนะครับ จะได้สวยกว่านี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ถ้าเราใส่กล่องข้างหรือกระเป๋าข้างเราต้องมี เป็นแหลกข้างนะครับ จากร้านเดียวกันเลย ที่ผมทำมานะครับ พวกแคทบาร์ชุดหน้านี่ก็เป็นแหลกข้างจากร้านพี่เขาเหมือนกัน ตัวนี้อยู่ที่ข้างละ 1,000 บาท สามารถเจาะ แล้วก็ยึด แบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ติดกระเป๋าน่าจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ ถ้าทำได้ผมจะเอารูปให้ดูตอนที่ไม่ได้ใส่กระเป๋าเป็นแหลกข้างนะครับ สามารถ DIY ใส่กล่องพลาสติก พวก ยี่ห้ออื่นๆที่เขาชอบ ใส่กันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมียึดตรงนี้ แล้วก็เจาะยึดข้างบน ร่วมกันนะครับ มันก็จะแน่นมาก แล้วก็จะมีเหล็กตรงนี้ครับ ยึดสองข้างตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้แร็กท้ายของเราแข็งแรงมากนะครับ ทรงก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ผมตีไว้ว่า ก็น่าจะ 90% แล้วนะครับ เอายังไงถ้า มีงบใส่กล่องข้างเป็นกล่องพลาสติกนะครับ เป็นกล่อง ดีๆ เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูอีกทีหนึ่งว่าทรงมันจะประมาณไหน แต่มันจะสวยกว่านี้แน่นอน เพราะว่ามันจะเป็นพลาสติกขึ้นรูป แล้วทรงมันจะได้นะครับ ก็ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ง่ายๆก็ ดูเป็นแนวทางครับ เผื่อจะเป็นแนวทางให้ใครได้บ้างนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้ รถทรงทัวริ่งแต่ งบน้อย เราก็สามารถแปลงแบบนี้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับ ถ้าวันไหนเราเบื่อแล้วเราก็สามารถเอากลับไปเป็นทรงสปอร์ตได้เหมือนเดิม ยังไงก็ ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ